สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรานะคะมีรถครอบครัวเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ ก็คือเป็นคันนี้เลย เพราะว่าตอนนี้ลูกค้ากำลังตามหากันเยอะมากนะคะ ก็คือเป็น Hyundai H วัน รุ่นท็อปนั่นเองเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ที่สำคัญคันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านมือเดียว และเป็นรถใช้น้อยมากนะคะ ใช้ไปเพียงแค่ประมาณ เจ็ดแปดหมื่นกิโลเท่านั้น มีประวัติเช็คศูนย์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถกันว่ารถคันนี้นะคะ จะสวยขนาดไหน คันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามาในปีเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่กระจังด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้าของเราเนี่ยก็จะมีความหรูหราพรีเมียมนะคะ เขาจะมาด้วยตัดเส้นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ เป็นตัวหน้ากระจังตรงแบบนี้นะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วยเออกล้องรอบคันเลยนะคะ กล้องหน้าของเราก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้นะคะ กล้องเนี่ยจะมาเป็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนั่นเอง ตัวรถเนี่ยเป็นสีดำดูดุดันแบบนี้เลยนะคะ ต้องบอกว่ารถสีดำเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสีที่มีความนิยมในหมู่ของคนที่ชอบรถยนต์ฮุนไดเป็นอย่างยิ่งนะคะ ถัดมาไฟ daylight ของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ อยู่ด้านข้างซ้ายขวาแบบนี้เลย และด้านบนเนี่ยก็จะมาด้วยคิ้วโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ หน้ากระจังเขาก็จะมีความใหญ่แบบนี้เลย ดวงไฟหน้าเนี่ยจะมีความปลอดภัยเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่ามีพื้นที่ในดวงไฟหน้าเนี่ยค่อนข้างกว้างนะคะ พอโดยรวมๆแล้วเนี่ยหน้ากระจังของเราเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์และความหรูหราเป็นอย่างยิ่งนะคะ ตัวรถมาด้วยสีดำคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง สองพันห้าร้อย ลิตรนั่นเอง ที่สำคัญคันนี้เนี่ยให้กำลังแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กันไปเลยทีเดียวนะคะ คันนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ และมาพร้อมด้วยเป็นตัวเทอร์โบนะคะ เป็นดีเซลเทอร์โบนะคะ ที่เทอร์โบของเขาเนี่ยก็จะเป็นเทอร์โบแปรผัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้กำลังแรงม้าที่โอเคเลย เวลาขับเนี่ยมีความสนุกจริงๆนะคะคันนี้ ถัดมานะคะ ด้านข้างของเราเนี่ยของเราจะเป็นแม็กเดิมจากของโรงงานนะคะ คันนี้เนี่ยก็จะเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วนั่นเอง ขนาด สิบหก นิ้วนะคะ มาจากของป้ายแดงเลย ถัดมาส่วนของด้านข้างนะคะ ตรงไฟด้านข้างของเราเนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเป็นไฟของตัว แอล อี ดี นะคะ ไฟที่อยู่ตรงมุมด้านข้างอันเนี้ยก็จะทำให้มีความปลอดภัยเนาะ เพราะว่าเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยคนที่มาด้านข้างเนี่ยเขาก็จะเห็นชัดขึ้นเนาะ แล้วก็ด้านข้างด้านล่างตรงนี้ก็จะมาเป็นกล้องเหมือนเดิม เพราะว่าคันนี้เนี่ยต้องเรียกว่านอกจากในเรื่องของความสะดวกสบายความโอโถงของตัวรถแล้วนะคะ เขายังมาในเรื่องของทัศนวิสัยการขับขี่เนี่ยต้องเรียกว่าครอบคลุมจริงๆเนาะ กุญแจเองเนี่ยก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะสองชุดเลยอ่าเดี๋ยวเรามาเปิดก่อน คันนี้อย่างที่หญิงแจ้งว่าเป็นรุ่นท็อปนะคะ เป็นรุ่นท็อปเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมด้วยประตูไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ รถยนต์คันนี้รับประกันว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อ แล้วก็รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยหญิงต้องบอกเลยว่าตัวรถเองนะคะ คือ รถของเขาเนี่ยนอกจากจะเป็นในส่วนของตัวรถบ้านแล้วเนี่ย เราเขาก็ยังดูแลถึงเนาะเขาดูแลในส่วนของเข้าศูนย์ตลอดเลย แล้วก็ตอนที่เขาออกป้ายแดงมาเองเนี่ย รถยนต์คันนี้เนี่ยก็จะได้มีการติดตั้งในส่วนของตัวผ้าม่านด้วยนะคะ ติดตั้งในส่วนของตัวผ้าม่านมาให้ทั้งรอบคันเลย สภาพตัวเบาะหนังของเราเนี่ยเป็นหนังเกรดดีเลยนะ เท่าที่หญิงสัมผัสเนี่ยคือ Hyundai เนี่ยเขาเป็นอีกหนึ่งคัน ก็คือเขาให้เป็นหนังเกรดดีนะคะ คันนี้เนี่ยจะมาพร้อมด้วยเบาะของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะแบบระบายมีรูระบายอากาศนะคะ ภายในเนี่ยจะเป็นสีสีแบบนี้นะคะ ก็คือสีดำเป็น two-tone นั่นเองเนาะ อ่าถัดมา คันนี้เนี่ยจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังมาแล้วนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังมาแล้ว แล้วตัวพวงมาลัยเองเนี่ยเขาก็จะเป็น multifunction ให้ทางด้านซ้ายด้านขวานะคะ ทางด้านขวาเนี่ยก็จะมีในส่วนของในเรื่องของตัว cruise control มีในส่วนในเรื่องของตัว cruise control นะคะ วางสายรับสาย เดี๋ยวหญิงจะเปิดให้ดูนะคะ อันนี้เลย ก็จะมีในส่วนของตัว cruise control ด้านบนอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นวางสายรับสายสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวเครื่องเสียงนะคะ เป็นการปรับเครื่องเสียงต่างๆเนาะ ถัดมานี่เลยเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์พร้อมกัน คันนี้นะคะ เลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ แปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ แปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น มีประวัติเช็คศูนย์ เป็นรถบ้านนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวเนาะ ใครหาอยู่นี่ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าจับจองจริงๆนะคะ คันนี้นี่ก็คือด้านข้างของเรานะ อันนี้ก็คือจะเป็นที่เปิดประตูไฟฟ้านะคะ ประตูไฟฟ้าเนี่ยก็คือสามารถเปิดที่คอนโซลด้านหน้าได้ด้วยเนาะ อันนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวไฟต่างๆ ส่วนด้านของประตูเนี่ย อันนี้ก็คือจะเป็นเปิดปิดกระจกนะ อันนี้เป็นตัวล็อกกระจกนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวปรับ ต่างๆ ปรับมุมมองกระจกมองด้านข้างของเรานี่นั่นเองนะคะ อ่าถัดมานะคะ คันนี้เนี่ยให้หน้าจอมาขนาดใหญ่มาก หน้าจอของเราเนี่ยมาพร้อมด้วยขนาด เจ็ด นิ้วกันไปเลยนะคะ โดยคันนี้เนี่ยมาออปชั่นแบบครบหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Navigator นะคะ การเชื่อมต่อรับสายวางสายได้เลยเนาะ แล้วอันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของการเชื่อมผ่านมือถือใดๆนะคะ อ่าแล้วก็อย่างที่หญิงแจ้งว่าคันนี้เนี่ยทัศนวิสัยในการขับขี่เขาเนี่ยขับง่ายจริงๆนะคะ ถึงว่าจะเป็นคันใหญ่เนี่ยแต่พอเราขึ้นมาอยู่หลังพวงมาลัยแล้วเนี่ยความรู้สึกของหญิงที่เป็นผู้หญิงเนี่ยหญิงมีความรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่เวลาหญิงมองลงไปแล้วเนี่ยหญิงมีความรู้สึกว่ามันขับง่ายแล้วก็คล่องตัวเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่สำคัญเวลาหญิงขับขี่เนี่ยหญิงจะกังวลมากเวลาหญิงขับรถคันใหญ่ๆเนี่ยกังวลว่าเอ้ย ด้านหน้ามีอะไรไหมด้านท้ายมีอะไรไหมคันนี้นี่ตอบโจทย์หญิงทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าคันนี้มาพร้อมด้วยกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ไม่ว่าหญิงจะนั่งอยู่หลังพวงมาลัย หญิงจะไม่กังวลอีกต่อไปว่าด้านหน้ามีสุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงใดๆของเราอยู่ด้านหน้าไหมหรือว่าอยู่ท้ายรถไหมนะคะ รับรองว่าไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ เพราะว่าอันนี้มาให้แบบรอบทิศทางเลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีมุมมองให้เราปรับเปลี่ยนได้ด้วยนะคะ อันนี้คือเราสามารถเลือกในการปรับเปลี่ยนมุมมองใดๆได้นะคะ เห็นไหมเอ่ย อันนี้ก็คือจะเป็นมุมมองในส่วนของตัวด้านหน้า อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแยกสองมุมมองนั่นเอง คือเราสามารถปรับได้หมดเลยนะคะ ยิงถึงบอกว่าคันนี้นี่ตอบโจทย์เป็นอย่างยิ่งสำหรับที่จะเป็นรถครอบครัวนะคะ ถัดมากระจกมองหลังของเราเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกระจกมองหลังอัตโนมัติให้ด้วยนะ ตัดแสงอัตโนมัติ อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บแว่นใดๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟเก๋ง จากที่หญิงสัมผัสดูภายในห้องโดยสารเนี่ยรถยนต์คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่หญิงรู้สึกว่าเจ้าของคนเดิมเนี่ยใช้แล้วดูแลรักษาถึงนะคะ เพราะว่าตัวเบาะยังอยู่ในสภาพดีอยู่เนาะแล้วก็ตัวหลังคาใดๆนะคะ ก็ยังอยู่ในสภาพดีแอร์ของเราเนี่ยก็จะแยกส่วนใดๆนะคะ เห็นไหมคะ ในส่วนของตัวเก๊ในส่วนของตัวคอนโซลของเราเนี่ยยังอยู่ในสภาพดีหมดเนาะคันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วย นี่เลยค่ะ เป็นผ้ายางเข้ารูปมาให้แล้วทั้งคัน แล้วก็มีในส่วนของตัวผ้าม่านที่ติดตั้งเพิ่มมาจากศูนย์นะคะ รอบคันเหมือนกันอ่าเดี๋ยวเราไปชมตอนหลังกันดีกว่า ตอนหลังเนี่ยก็คือเป็นเบาะที่นั่งที่เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ คันนี้นี่มาพร้อมด้วย สิบเอ็ด ที่นั่งเลย แล้วก็ ประตูข้างของเราเนี่ยเป็นไฟฟ้าทางด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะคะ พอเปิดเข้ามาก็จะมาเจอกับหญิงเลยเนาะ คันนี้หญิงมีความรู้สึกว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ ถ้าหญิงมีครอบครัวหญิงก็ใช้รุ่นนี้นะ เอาจริงๆ เพราะว่าหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลดูแลรักษาง่าย ประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้เนี่ยหญิงลืมแจ้งว่าเขามาด้วยเกียร์เป็นตัวเกียร์ห้าสปีดนะ แต่ว่า เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นถึงแม้เขาจะเป็น body ใหญ่นะ แต่เวลาเวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าคันนี้ ถือว่าประหยัดน้ำมันเลยนะ ถือว่าประหยัดน้ำมันเลย เดี๋ยวหญิงจะเปิดตัว ทีวีตอนหลังให้ดูนะคะ ทีวีด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมาเป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะคะ ประมาณ สิบ นิ้วเนาะ สิบ นิ้ว สิบ นิ้วกว่าๆนะคะ นี่เลย หน้าจอของเรานะคะ ก็จะเชื่อมจอหน้ากับจอกลางนะคะ เวลาเราจะดูอะไรเนี่ย เราสามารถเล่นจากด้านหน้านะคะ มันก็จะมาสะท้อนออกที่จอด้านหลังอันนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็อันนี้จะทำงานเป็นด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วเนาะ เวลาเราขึ้นมาบนรถแล้วเนี่ย อย่างง้างแงะแกะใดๆนะคะ เขามีคำเตือนอยู่เนาะ ถ้าคุณลูกค้าง้างแงะแกะใดๆเนี่ย มอเตอร์พังต้องเข้าศูนย์นะคะ หญิงต้องแจ้งก่อน ก็คือเราสามารถอ่านตรงนี้ได้เลยนะคะ เขามีคำเตือนให้อยู่เนาะ แล้วก็ถัดออกมานิดนึงก็คืออันนี้เขาจะมีปุ่มสวิตช์การใช้งานใดๆให้เนาะ แล้วก็เห็นไหมเอ่ยหน้าจอเนี่ย มันจะเป็นสะท้อนนะคะ เป็นสะท้อนจากหน้าจอหน้ามาเห็นไหมคะ ก็คือเป็น option เดียวกับตัวหน้าจอหน้าเลยเนาะ อ่า นี่เราก็คือถ่ายหน้าจอหน้าให้ดูนะคะ ใครที่หารถครอบครัวชอบในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์เป็นอย่างยิ่ง นอกจากกำลังแรงม้าแรงบิดที่เหลือๆถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าแล้วนะคะ เขายังมาในเรื่องของความกว้างขวางโอโถง และยังมาในเรื่องของระบบความปลอดภัยใดๆ คือมาให้ครบหมดนะคะ นี่เลย ที่สำคัญบ้านเราเนี่ยเป็นอากาศร้อนนะคะ หลังจากที่เราเปิดสวิตช์แอร์หน้าแล้วเนี่ย เราสามารถหมุนความเร็วพัดลม เลือกความเร็วพัดลมจากตอนหลังได้นะคะ และช่องแอร์ของเราเนี่ยจะอยู่ทุกจุดตามบริเวณที่นั่งนะคะ ก็คือจะฝังอยู่ที่หลังคาของเราเนี่ยทางด้านซ้ายและด้านขวาเลย ก็คือต่อแถวสามจุดเลยนะคะ สามจุดเลย เบาะของเราเนี่ยตอนนี้เป็น สิบเอ็ด ที่นั่ง แต่ว่าถ้าเราใช้งานกันไม่ถึง สิบเอ็ด ที่นั่งเนี่ย ตัวกลางที่เป็นเบาะเสริมก็สามารถพับลงได้นะคะ จะเป็นพับแนบแบบนี้ก็ได้เนาะ กรณีที่หนึ่งก็จะทำให้เรามีพื้นที่กว้างมากขึ้นนะคะ หรือเรามีในส่วนของที่เรามีความรู้สึกว่า เอ้ย เราอยากมีที่วางแก้วนะ ก็คือเบาะหลังเนี่ยก็สามารถเอามาเป็นที่วางแก้วแบบนี้ได้ วางแก้ววางของก็จะเป็นสไตล์กึ่ง วี ไอ พี ได้เหมือนกันนะ นี่เป็นสไตล์กึ่ง วี ไอ พี ได้ เราก็จะมาเห็นไหมคะ ที่นั่งของเราเนี่ยมีด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้เลยนะคะ เป็นสไตล์กึ่ง วี ไอ พี ได้เลยนะ เห็นไหมใดๆ ส่วนลูกค้าเนี่ยกลุ่มไหนที่บอกบอกบอกว่าอยากได้ Hyundai ที่เป็นตัว Grand Starex วี ไอ พี นะ จริงๆหญิงอะอยากแนะนำ แต่ว่าถ้าเลือกเป็นคันนี้เนี่ยหญิงต้องบอกก่อนว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะประหยัดเงินไปได้เยอะเลยเนาะ และคันนี้เองเนี่ยเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยหญิงมีคำแนะนำนะว่าควรจะปรับแต่งยังไง เพื่อที่เราไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม แต่เราได้รถในสไตล์กึ่ง วี ไอ พี ไปใช้งานอีกหนึ่งคันในราคาที่ประหยัดกว่านะคะ ซึ่งถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูรถหรือ เออแนะสอบถามเพิ่มเติมกับหญิงได้นะ ก็คือเดี๋ยวหญิงอาจจะมีคำแนะนำให้เนาะตอนนี้เนี่ยในขณะที่หญิงกำลังรีวิวอยู่นะคะ ตอนนี้เนี่ยหญิงสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ตลอดเวลา จะเห็นได้ว่าเสียงเครื่องยนต์ดีเซลของ Hyundai คันนี้ เสียงไม่ดังเลย เสียงไม่เข้าเข้าหญิงไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวตอนที่หญิงเอาไปตัดต่อเนี่ยเสียงเครื่องยนต์มันจะเป็นประมาณไหน แต่จากที่หญิงนั่งในห้องโดยสารเนี่ยหญิงมีความรู้สึกว่าเสียงเครื่องยนต์ดีเซลคือไม่ได้ดังกระหึ่มหรือรบกวนรบกวนในการแบบรีวิวของหญิงแต่อย่างใดนะคะ นี่เลยค่ะ รถคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อนะคะรับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ ถ้าหากคุณลูกค้าที่ดูรถไม่เป็นก็สามารถจับจองรถคันนี้ได้เหมือนเดิมเนาะคันนี้เนี่ยเม็ดอาร์คคือเดิมหมดนะคะเม็ดอาร์คเดิมหมดเนาะนี่เลยค่ะรถสวยๆตะเข็บเดิมๆเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ สภาพเบาะอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลย ที่สำคัญคันนี้เนี่ยนอกจากในเรื่องของออปชันความปลอดภัยความโอถกใดๆที่หญิงพูดมาทั้งหมดนะคันนี้นี่ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่มาพร้อมด้วยราคาสุดพิเศษของเราเลยนะคะอ่าด้านท้ายของเราเนี่ยจะมีความใหญ่ในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะ ถามว่าไฟท้ายใหญ่ดียังไงจะมีความปลอดภัยในการขับขี่นั่นเองนะคะ เวลาไม่ว่าเราจะเบรกหรือว่าเราจะเข้าไฟถอยใดๆเนี่ยก็จะทำให้คนที่ร่วมถนนกับเราเนี่ยเห็นเราชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อป Deluxe นั่นเอง เป็นตัว H วัน นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดเนาะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วยสปอยเลอร์หลังและไฟเบรกดวงที่สามแล้วนะคะ มาพร้อมด้วยไฟเบรกดวงที่สาม อันนี้ก็คือจะเป็นที่ปัดน้ำฝนใดๆเนาะ อ่า เดี๋ยวเราก่อนที่คันนี้เนี่ยก็กล้องหลังก็มาแล้วเนาะ เพราะว่าคันนี้อย่างที่หญิงแจ้งว่ามาพร้อมกล้องรอบคันเลยนะคะ เบาะตอนหลังเนี่ยก็คือพับดันเข้าไปด้านหน้าได้นะคะ หรือว่าจะพับไว้ของก็ได้เนาะ เผื่อแบบว่าเรามีอะไรที่เราอยากจะวางอยากจะเก็บเนาะ คันนี้เนี่ยถ้าหากคุณลูกค้าอยู่ใกล้กับร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองนะคะ สามารถแวะมาดูรถจริงได้เลย แต่ว่าถ้าหากคุณลูกค้าท่านไหนอยู่ไกลก็สามารถดูรายละเอียดจากคลิปนี้ได้เลยนะคะ หลังจากที่ดูรายละเอียดแล้วเนี่ยคุณลูกค้าก็สามารถทำเรื่องล็อกรถไว้ได้เลยนะ หลังจากล็อกรถเนี่ยเรามีบริการจัดส่งเจ้าหน้าที่ไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านนะคะ และหลังจากไฟแนนซ์ผ่านเนี่ยเราก็มีบริการจัดส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลย หญิงไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นชัดไหม คือม่านของเราเนี่ยคืออยู่ในสภาพแบบดีมาก คือกริบมากนะคะ ดูใหม่อ่ะ ดูใหม่ดูสวยภายในผ้ายางเข้ารูปเขาก็เป็นสีครีมนะคะ มันทำให้ห้องโดยสารดูโอโถงกว้างมาก กล้องมองชัดไหมเอ่ย คือหลังคาภายในตัวรถเสา A เสา B เสา C เนี่ยคือแบบไม่มีริ้วรอยนะคะ ไม่มีริ้วรอยอยู่ในสภาพดีมาก รถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ใครหาอยู่เนี่ยต้องจับจองเลยนะ ที่สำคัญคันนี้เนี่ยถ้าหากคุณลูกค้าที่เครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเรามาฟัง ในส่วนของราคากันอ่าเดี๋ยวนิ่งปิดคร่าวๆไว้ก่อนเนาะนี่เลยค่ะ ตัวรถก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ คราวนี้เนี่ยหญิงเชื่อว่ามีหลาย ๆ ท่านเนี่ยต้องอยาก ทราบราคาของหญิงแล้วแน่ ๆ เลย เดี๋ยวเราขอดับเครื่องยนต์เล็กน้อยนะคะ อ่าเราชมกันแบบรอบคันครบจุกๆกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยจะพลาดไม่ได้เลยกับในส่วนของราคาพิเศษนั่นเอง ใครหาอยู่นี่ต้องรีบจับจองให้ทันเลยนะคะคันนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเข้ามาใหม่ล่าสุดคันเดียวเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยอีกเหมือนเดิมนะ เพราะว่าตอนนี้ Hyundai คือขายดีมากจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอนนี้รถหายากมาก ตอนนี้คือหายากมากเลยนะ เหมือนแบบงมเข็มในมหาสมุทรเลยเนาะ มาถึงในส่วนของราคากันดีกว่านะคะ คันนี้นะคะคุณลูกค้าราคาปกติก่อนที่เราจะจัดโปรโมชั่นเนี่ยคันนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าที่มาจากช่องทางออนไลน์ของหญิงนะคะ คันนี้จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ โดยราคานี้เนี่ยคุณลูกค้าที่เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมเลยนะ หลังจากที่ฟรีดาวน์แล้วเนี่ยคันนี้ก็จะผ่อนอยู่เพียงแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าๆเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็คือหญิงคำนวณให้ยาวสุดเป็น แปดสิบสี่ งวดนั่นเองนะคะ ส่วนถ้าท่านไหนอยากจะเพิ่มเงินดาวน์ ยิ่งเราเพิ่มเงินดาวน์เยอะเท่าไหร่นะคะ คันนี้เนี่ยเรทผ่อนต่อเดือนก็จะยิ่งลดลงเท่านั้นเลยนะคะ เราก็อย่าลืมนะ นึกถึงรถสวยสภาพดีไม่มีย้อมแมวนะคะ ก็ต้องที่นี่เลยนะ สิบเก้า โพสีทอง รถมือสองนั่นเองนะคะ เราก็ไม่ว่าคุณลูกค้าของเราเนี่ยจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะคะ ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้ง่ายๆ กับที่ร้าน สิบเก้า โพสีทองของเราเหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ถ้าหากคุณลูกค้าซื้อสดทางร้านของเราไม่มีบวกแวตเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ร้านของเราเนี่ย สิบเก้า โพสีทองรถมือสองนะคะ ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานครนะคะ และถนนกาญจนาภิเษกเนี่ยของเรานะคะ จะอยู่บริเวณใกล้กับสมาคมชาวปากใต้แล้วก็ห้างพาซิโอ ซึ่งสองจุดนี้จะห่างจากร้านของเราเนี่ยโดยประมาณ เอ่อ สามถึงสี่ร้อย เมตรนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสายใต้ใหม่ก็จะห่างจากที่ร้านโดยประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ แต่ถ้าหากท่านไหนมาไม่ถูกไม่ต้องกังวลนะคะ ร้านของเรามีปักหมุดอยู่ใน Google Map เลยนะคะ Google Map เนี่ยสามารถ search เป็นชื่อร้านได้เลยเป็น สิบเก้า โพธิ์ศรีทอง รถมือสองได้เลยนะคะ Google Map เนี่ยก็จะพามาถึงที่ร้านของเราแบบง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าร้านของเราเนี่ยติดถนนใหญ่กาญจนาภิเษกเลยนั่นเองนะ แต่ว่าถ้าหากท่านไหนมาไม่ถูกหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรหาหญิงได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เจ็ด สี่ แปด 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 นั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยก่อนที่จะจากลากันไปนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้ หรือกำลังหารถยนต์สวยๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะคะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเวลาหญิงรีวิวรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะ วันนี้เนี่ยยังไงหญิงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้ากับรถยนต์สวยๆคันใหม่คันหน้านะคะ วันนี้หญิงขอตัวไปนะคะ บ๊ายบาย